มาแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับตอนนี้เป็น
เอาแบ็คอัดเลย
อะไรพี่เอาเลย
มีกี่เล่น
เอาเลยนี่มันไม่ได้นัก นี่นะครับ
เนี่ยทำไมลอกรุ่นนี้มันเป็นอย่างงี้วะ
เฮ้ย โอ้ยไอ้โห
โอ้ โอ้มันแอบไปยิงหลิวมันแปลกเลย
พี่เดี๋ยวนะพี่มี ที่ช้อนไหมพี่
ไม่ต้องช้อนหรอกเดี๋ยวปลดเลยเดี๋ยวมันเหนื่อยก็แปะได้
ไม่ช้อน เอาไอ้นั่นไหม
เดี๋ยวมันเหนื่อยก็แปะได้
มาแล้วครับวันนี้นะครับมาพี่เขานะครับ
เนี่ยทำคลิปได้เนี่ย
เออนี่ไงนี่
คลิปเลยเนี่ย
ก็เนี่ยทำด้วยกันนี่ละ ฮะ
นี่ยังเด็กเหรอ
อ๋อ
เอาได้ ปลาควายมาแดกไอ้แวกแล้วทีมออกเลย
อ๋อ พี่อะครีมครับพี่เอาครีมเลยครับไม่ต้องขึ้นหรอก
ไม่ต้องเอามันขึ้นมาล็อก ผมช้อนกันไหมปล่อยเลยครับ โอ้
มาแล้วครับ
ใหญ่กว่า สิงหา
อ๋อครับมาช่วยกันครับพี่
โอ้โหนี่จะกินคันยิงหลิว่นี่เป็นเรื่องเลยนะ
นี
เป็นเรื่องเลยนะ
นี่
ตัวสวยเนาะ ปล่อยไปเยอะเหรอ
100 กว่าตัว
เฮ้ยสวยอ่ะ โอ้ยไม่ได้เอาร่มลงไม่ยังร้อนชิบหาย
เฮ้ย อืม
ผมเหยียบเกียร์เงี้ยงนะ
อ๋อเหวี่ยงเงี้ยไว้เลย
ครับ
ได้ปลดง่าย
ครับผมโทษทีครับ โอ้นี่ครับไซส์ดีครับไม่เป็นไรพี่
ถ่ายรูปได้เลยโอ้ย
ได้เลยครับพี่ปล่อยได้เลยเดี๋ยวเหนื่อยพี่ เอาเลยครับพี่ปล่อยเลยครับปล่อยท้ายท้ายท้าย
แบ็คถ่ายไปแล้วใช่ไหมเอาไปลงคลิป
นี่เลยครับ
โอ้โหมันยิ่งหาตกยาก แต่ต้องให้เขาถนอมมันหน่อย
โอ้โห นี่นะครับ สนุกนะครับวันนี้มีบ่อ อันนู้นไม่มีใช่ไหมพี่โอ้
มีครับแต่มัน
มีอะ
ก็มันได้ลูกกระโห้มันหลุดมาลูกกระโห้มันหลุดไป
อ๋อตัวใหญ่อยู่นะพี่
ครับ
ได้เล่นเลยขอบคุณครับ